5 เรื่องที่ควรรู้ก่อนเรียนสาขาการสร้างสรรค์ดิจิทัลคอนเทนต์และสื่อ DCM กับ 3 มุ่งเน้นที่คุณเลือกได้ตามความสนใจ เรียนลึกในสายที่ถนัด ไม่ว่าจะเป็นสร้างคอนเทนต์ เด่นอินฟลูหรือเป็นกูรูด้าน production 1. มุ่งเน้นอินฟลูเอนเซอร์มุ่งเน้นนี้สอนสร้างตัวตนให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวจริง ดึงดูดผู้ติดตามทำงานร่วมกับแบรนด์ดัง ต่อยอดไอเดียสู่รายได้ 2. มุ่งเน้น content creator โฟกัสการเป็น content creator มือโปร สร้างคอนเทนต์ให้แตกต่าง ไม่ใช่แค่คิดได้ แต่ต้องคิดให้ mass เป็นไวรัลทุกแพลตฟอร์ม 3. มุ่งเน้น media production เจาะลึก production ขั้นเทพ ถ่าย ตัด แสง สี เสียง เอฟเฟกต์ บอกเลย skill แน่นทุก step ตอบโจทย์ยุคดิจิตอลแน่นอน 4. หลักสูตรนี้เรียนกับตัวจริงในวงการ ทั้งอาจารย์ อินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อป โปรดิวเซอร์ และ content creator ที่จะมาถ่ายทอดเทคนิคและประสบการณ์แบบจัดเต็ม พร้อมกับอุปกรณ์และสตูดิโอระดับอุตสาหกรรมจริงตั้งแต่ปีหนึ่ง 5. หลักสูตรนี้มี MOU และ partner แน่นมาก พร้อมมีโอกาสฝึกงานกับองค์กรสื่อชั้นนำของประเทศ และต่อยอดทำงานทันทีหลังเรียนจบ นี่แหละทางที่ใช่ของสายคอนเทนต์ รีบสมัครด่วนก่อนที่นั่งเต็ม